ยังเต็มดีดังเก่าอมสิทธิสว่าโหมอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อโลกอย่ามี ผีอย่าพานม่านอย่าเห็นเว้นอย่าเกาะเคาะอย่าไก่โลกไผ่ให้ห่างเหินขั้นยับยังเยินไปแห้งหนใดให้มีคนนิยมชมสอบเด้ออยู่ดีมีแห้ง โอ้ยหาจะได้กับบ่ท่าน
เอา
เอาพออยู่ที่พี่พุทธิสาธุ
เอาแห้งที่เราจะเฮ็ด
เอาแก้วบ่นี่ก็ตายซ้ำได้เนาะ
เอาดามมันน่ะ เอาดามมันน่ะ
ปู
อยากได้คือหนาเก่าๆเด้อ
มันนี่
หมอแคนไอติมนี่เป่าแคนม่วนม่วนเด้อ
โอ้ยบ่มวน
เป่าอีหลีซะถอน
บ่แม่นรักย้อนในใจเหรอบ่
บ่แม่นน่ะ
โว้ยรักโคตรเราไปโต๊ะไปกับว่าท่าน
เอาเจ้าของเห็นในโทรศัพท์เห็นบัดใดก็มีหมอแคนไอติมได้เห็นบ่เพิ่นได้ไปเป่าฮอดราชฟอกราชภัฏศรีสะเกษก็มีแต่เพิ่นได้ที่หนึ่งแหม
โอ้
โอ้
ไป
ย
หมอแคน
หลายปีแล้วตัวนั้น
หมอแคนระดับโลกเลยนี่
มันโดนแล้ว
บ่ ข่อยว่าหมอ
เดี๋ยวนี้เขากำไม
โตะแต่ปีใดหำ
แคนไอติมเฮ็ดหยังก็เป็นตาอยากหัวได้
โอ้
อีหลีนี่ล่ะเว้าเขาทาย
ได้เป่าสะไนได้ฟังสะไนเพิ่นบ่
บ่ทันได้ฟังอยู่ เที่ยวนาเอาเที่ยวนาเอาซ้อมานำเด้อมาสีเด้อผู้ใดสีเป็น แต่ว่าเอาหนาเก่าๆเด้อเอาหนาใหม่มา
มันไปสี
เป็นรู้
ข่อยบ่เอา
ซอดเจ้า
สีลงกับ สีลงกับแต่ตรงแต่ตรงได้ยัง
เอานี่เอา
อันอื่นบ่เปลี่ยนแม่นแต่
บ่สี
ให้เมิร์ดดีบอกกันหน่อย
บ่สีก็ไปเอาให้เบิดซะตัวเนาะเอา
โยนโหลดโอ้
บ่สี
บ่สี
บ่สีหยังอะ
เออบัวสีก็ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ซะบัวสีแดนดอกลำดวนมันบ่ม่วน
บ่สีหยังอีก
บัวสีหยังคือว่าหันไปเว้า
สีบัวบ้าน
บ่แม่น
สีบ่บ้าน
บัวบ้านมันบ่แม่นช้างสุรินทร์
โอ้
ไปซื้ออะไรอีกบ้านนี้เนาะขาหน่อย
โอ้ยบ่อยากให้เมื่อเด้จังแม่นเว้านัวหัวม่วนเด้จังแม่นอ่อนช้อนอ่อนช้อน อ่อนช้อนแห้งๆเลย
แห่ไปเมื่อเลยเด้อนะตึกถึงตึกถึงไปเลย
พอดีแล้วก็สิอันเอาขี้คอร์ดพี่น้ำกรดแล้ว
ตรึกตึกจึงวะ
ไอ้เป็นบาทตีกองขึ้นกันเสีย
เขาถามว่าโอ้ยมาแตะลิงต้องเงี้ยวตัวมาจัด
อารมณ์ข้างก็ดี
ตึกจึงจะมาดึงก่อยโอ้
อันค่ายบ่ลงบ่